ร้องนะคะ เพราะว่าต้องใช้เสียงอย่างเยอะมหาศาล เพราะฉะนั้นนะคะเพลงนี้หน้าเวทีนะช่วยหนูร้องด้วยนะ ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ แต่ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันนั้นเก็บไว้ คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักเธอมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักแต่ขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลายทุกคน ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบังสายตา ให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจาก ฉัน
ครับ
โอเค โอเค
อืม
โอเค แล้วก็นอกจากนั้นหน้าทองมีอยากฟังต้องบอกว่ามีนตราอินทิราเนี่ยในโซเชียลอะร้องเพลงลงแบบว่าเยอะมากเนาะ
ครับ
หลายเพลงมากเลยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสตริง
ครับ
ลูกทุ่งนะคะ หรือว่าสากลด้วยนะคะ
ได้หมดเลย
แล้วก็จะมีหลายๆครั้งที่ไปเวลาไปโชว์คอนเสิร์ตเนี่ยก็ มีพี่ๆบางท่านตั้งใจมารอฟังเพลงบางเพลง แล้วก็ไม่มีอยู่ในโชว์นะคะ ก็เลยอยากจะถาม พี่ๆแม่ๆด้านหน้าเวทีว่านอกจากเพลงว้าวเนี่ยอยากฟังเพลงอะไรไหมจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บนึงนะครับ
จ๋าว่าไงคะ
เอ่อแดนเซอร์พักก่อนได้นะครับตอนนี้เพลงช้ายาวเลย
แดนเซอร์แดนเซอร์
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงแดนเซอร์ครับผม
นี่เหรอ ไม่ใช่เขา
อ๋อฟังอยู่
เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างดี เขาสามารถเต้นได้ทั้งเพลงเร็วเพลงช้านะคะ
ครับผม
อ่ะว่าไงนะจ๊ะ จับใจ แก๊งนี้ฟังแต่เพลงแบบว่ารสนิยมดีมาก คือฟังเพลงที่เจ้าของงานเพลงเขาเนี่ยนะคะเรียกได้ว่า ทั้งสวย
อ๋อ
ทั้งรวย
ครับ ครับ
สปอร์ต
ครับ
ใจดี
ครับ
เท่
ครับ
นี่
เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพี่การตอง
ค่ะ
ไป ก็ปูให้ผม
ก็หนูอีกแหละหนูอีกแหละโอ้โหอุตส่าห์ชงเข้าขนาดนี้แล้วมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ
มาเอาหน่อยไหมไม่ได้ร้องนานนะเพลงนี้
มามามา จ้ะ
ครับ
ร้องได้เปล่า ช่วยกันนะ
ร้องได้เปล่าไม่ใช่เล่นได้เปล่าก่อนตอนนี้
มันต้องได้สิ ร้องได้เปล่า เพลงนี้นะคะชื่อเพลงจับใจค่ะของหนูเองนะเพลงนี้ของหนูเองนะ นะเธอนะเธอช่วยรับจับใจ ฉันไว้ สัญญาสัญญาว่าฉันจะไม่ เปลี่ยนใจ ฉันคนมันคงถ้ารักใครแล้วรักจริงรักจังอยากฟังคำว่ารักสักคำอย่าให้ฉันต้องทนเจ็บช้ำเพราะรักฝ่ายนะเธอนะเธอช่วยรักจับใจ ฉันไว้ สัญญาสัญญาว่าฉันจะไม่ เปลี่ยนใจ ฉันคนมันคงเธอรักใครแล้วรักฉันนี้รันตราบชั่วฟ้าสิ้นดาวและจันทร์อย่าให้ฉันต้องทนเจ็บช้ำเพราะรักฝ่ายเดียว ที่ ร้องแค่ท่อนนี้ที่เล่นแค่ท่อนนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะนักดนตรีจำได้แค่นี้จริงๆนะคะ
อ๋อ
ต้องขออภัยแทนนักดนตรีด้วย
ครับ รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อนอ๋อ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เขาซื้อกลับไปกินบ้าน
ไม่ใช่ เห็นเห็นพี่เขาถือ
อ่าเพลงลมกับเพลงห้ามตั๋ว แม่ไม่ต้องเกรงใจเขาหรอกถ้าแม่ซื้อกลับไปกินบ้านก็ไม่เป็นไร ฮะ อะไรนะคะ ตั้งใจเอามาให้อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้ ถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วโอ้โอเคโอเค
โอ้ยผมก็เขินเลย ท้องท้องหยิบป่ะท้องหยิบป่ะหรือว่าอะไร
ขอบคุณนะคะ ค่ะ นั่นก็คือร้านสุขใจหมี่กรอบจากจังหวัดอะไรคะนี่ ปทุมธานีขอบคุณค่ะถ่ายรูปยังคะ
ครับ
ถ่ายรูปแล้วนะ อ่าเนาะ เหรอคะมีมีมีนี่ตะกล้องเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสามอ๋อนับเลขอยู่นะคะร้อยห้าสิบนะคะแม่ตั้งเลขไว้เป็นร้อยเลยเมื่อกี้ขอบคุณนะคะเออ
ครับผม
ที่ที่มือนั้นข้อเอ่อข้อมือนั้นหยกแท้ไหมคะใช้อยู่ไหมคะ
เอาแม่แม่ใส่ก่อน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาหมดแล้วตอนนี้เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เอาเอาถุงไปด้วยถุงไปด้วย ครับ
เรียบร้อยนะ
ไม่
หมดแล้วนะ
ยังยัง
อุ้ยนี่มาเป็นยาดมเหมาะมากเลยยาดมส้มซ่า
ยัง ครับ
จากไหนคะอันนี้อุทัยธานีขอบคุณนะคะ
ครับมีสุราพื้นบ้านไหมครับตอนนี้
เอาอะไรนะ
สุราพื้นบ้าน
ที่หมักเองนี่เหรอเอ้ย
อ้าว โอ้ทอบไงโอ้ดมขนาดนี้หมดแล้วมั้ง
ไม่ให้พี่เขาชื่นใจให้พี่เขารู้ว่าเออดมจริง
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเขาหาว่านั้นเราทำท่านะคะอ่ะขอบคุณค่ะน่ารักมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับทุกร้านนะครับมีรูปมินตาแล้วนะครับส่งไปที่ผู้จัดการแล้วเรียกเก็บได้เลยนะฮะ
เป็นค่านี้เหรอพรีเซนเตอร์เหรอเออนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ โอ้วันนี้จอยๆนะวันนี้
มีเพลงอะไรเพลงลมใช่ไหม
พี่หนุ่มกะลา
มา
มา